ถ้าท่านดูภาพข่าว นะครับ ท่านดูรองเท้าจะมีรองเท้าหนัง ถ้าซูมไปดีๆจะรู้ว่ารองเท้าหนังเนี่ยยี่ห้อดี ราคาแพงไม่ใช่รองเท้าขี้พืช ที่พวกเราใส่ นะครับ คู่หลายตังค์ ขนาด เจ้าครับ ยังถอดรองเท้าไว้ชั้นล่างเลยวางเข้าไว้ปลายตีนศพสจ.โต้ง และไอ้พวกมือปืนเนี่ย มันเป็นใคร มันถึงใส่รองเท้าขึ้นไปชั้นบนได้ ถ้าไม่ได้มีการสั่งการและเตรียมการเข้าไว้ก่อนนะครับ อันเนี้ย ตำรวจ เลยแจ้งข้อหา ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับโยงไปจากรองเท้าเนี่ยครับ ส่วนการจะให้การอย่างไร เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาจะให้การปฏิเสธผมไม่รู้ไม่เห็นโกธรจะให้การว่าท่านนอนในห้อง ก็เป็นสิทธิ์ ต้องดูผลการตรวจพิสูจน์ก่อนนะครับว่าเขม่าวดินปืนเนี่ยอยู่ที่ใครบ้าง ผมพูดอย่างนี้ก็พอจะเข้าใจแล้วนะบางคนบอกเขาเป็นผู้จ้างวานจะมีเขม่าวดินปืนได้ยังไง ถ้าไม่มีเขม่าวดินปืนที่ที่มือโกธรหรือเสื้อผ้าของโกธรลูกซองเนี่ยลำกล้องมันโตนะครับเกรดสิบสองพอพ่นไปเนี่ยปุ้มเนี่ยนะการฟุ้งกระจายของ ดินปืนเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ยิงเองคุณอาจจะยืนอยู่ใกล้ๆการฟุ้งกระจายที่ติดที่เสื้อ นะครับ มันก็ยืนยันได้ว่า คุณยืนอยู่ประกบกับมือปืนอยู่ถึงคุณจะไม่ได้ยิงเองไม่เจอที่มือคุณแต่เจอที่เสื้อผ้าคุณนะครับ อันนี้ก็ยากที่จะปฏิเสธนะครับ และพวกเราที่ออกมาพูดเนี่ยคือพวกที่ไม่มีอำนาจ ไม่มีอำนาจคือไม่ใช่พนักงานสอบสวนคนที่มีอำนาจคือพนักงานสอบสวนกับหัวหน้าพนักงานสอบสวน พูดให้ตายก็ไร้ประโยชน์ นะครับ เพียงแต่จะหาความชอบธรรมทางโซเชียล หาความชอบธรรมทางสื่อออนไลน์ มันจะเกิดผลส่อเนื่องไปถึงการลงเลือกตั้งนายกอบจ. ของปราจีนบุรีนะครับ ถ้าคนเห็นว่าฝ่ายสจ.โต้งผิด คนก็จะเทคะแนนสงสารไปทางโกธร ถ้าเห็นว่าฝ่ายโกธรไม่น่าทำเลย คะแนนสงสารก็จะมาทางสจ.อุเมียของสจ.โต้งที่เสียชีวิตนะครับ น่าวัตถุประสงค์ที่เขาต้องออกมาเปิดเผยว่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ส่วนสาเหตุการก่อเหตุพนักงานสอบสวนเขาไม่ต้องรวบรวมอะไรมากครับ หนึ่งความตายเกิดขึ้นแล้ว ถึงไม่มีเหตุแค่มองหน้ากัน แล้วมันยิงเขาตายเนี่ยมันก็ผิดแล้วนะครับ สาเหตุไม่ต้องไปขุดคุยอะไรมากหรอกครับ แค่คลิปที่มีการด่าทอกันโต้เถียงกันจะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรนะมัน มูลเหตุเพียงพอแล้วตอนนี้การทำสำนวนของน้องๆพนักงานสอบสวนเนี่ยหวัดดีลูก การทำสำนวนของอวางเลย เท่าไหร่
หกสิบบาทครับ
หกสิบบาทเนี่ย หนูไม่ไปเรียนหนังสือเลย
เออ เออวันนี้วันหยุด
วันหยุดเนี่ยอ้าวมาเป็นเพื่อนกันนี่ไง อ่ะหกสิบแล้วก็ให้หนูคนละยี่สิบนะไปแบ่งกันรู้ป่ะคนละยี่สิบ
เออ
แล้วเป็นญาติกันป่ะ
เออไม่เออใช่
พูดดังๆชัดๆที่เป็นพี่น้องกันป่ะ
เออไม่ได้เป็นพี่น้องกันครับ
เหรอแล้วยี่สิบบาทนี่จะเอาไปทำอะไร ที่ใดฮะ หนูว่าไปทำอะไร
เก็บไว้
เก็บไว้แล้วหนูอะ
เก็บไว้
อย่าไปเติมเกมนะลูกนะ เด็กปั่นจักรยานขึ้นมายอดเนินเลย ไม่ออกแล้วครับเขาตรวจตรวจได้ครับเขาตรวจได้นะครับคราบเขม่า แล้ว อ่า ตอนเนี้ย ที่กองปราบ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านสั่งคดีมาให้กองปราบรับผิดชอบแล้วนะ กองปราบรับผิดชอบเนี่ย ผู้เสียหายนะญาติของสจ.โต้งสบายใจได้เลย นะครับ พอกองปราบรับผิดชอบเนี่ย ไอ้กองปราบเนี่ยมันมืออาชีพ มืออาชีพพนักงานสอบสวนก็มืออาชีพ ผู้บังคับการกองปราบคนปัจจุบันเนี่ย เขาไม่ยอมใครหรอกครับ แล้วผู้บัญชาการสอบสวนกลางที่เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนเนี่ยนะ ไอ้ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชเนี่ย ก็ไม่ยอมใคร ไม่ต้องกลัวแล้ว ผมพูด กับท่านว่าไม่มีใครกล้าสั่งกองบัญชาการสอบสวนกลางแล้วกัน เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะครับ เป็นแบบนี้มานานแล้วเพราะว่า ไอ้ บิ๊กก้องนี่เขาเป็นคนตรงๆนะครับ แล้วก็ภูมิคุ้มกันเขาดี นะครับก็กองปราบจับเนี่ยจบไม่ต้องไปขอใครครับไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนไม่มีใครกล้าขอนะครับ ไม่มีใครกล้าขอแน่นอนท่านสบายใจได้ แล้วพยานที่จะไปให้การ ก็มาให้การที่ศาลอาญาไม่ต้องเดินทางไปที่ศาลปาจีนซึ่งอาจจะถูกลอบสังหารเมื่อไหร่ก็ได้ ผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่ปาจีนเข้าไปฝากขังไว้ที่นครนายกก็ต้องมาเรือนจำกลางที่กรุงเทพ มันอยู่ใน มันออกมาจากบ่วงอิทธิพล และท่านไม่ต้องกลัวว่าการเมืองฝ่ายไหนจะ ไปขอ ก็สบายใจได้คดีนี้นะฮะสบายใจได้ แล้วที่เขาบอกว่ามันจะมีคนถูกจับอีกเนี่ยนะครับ มีครับ พอสอบขยายผลไปเนี่ย มันก็ต้องดูว่า ใครทำอะไรอย่างไร มีความผิดอย่างไร นะครับ พวกอยู่ข้างนอก แล้วก็ยิงเข้าไปในบ้านเขาพวกนี้ก็อาจจะโดนออกหมายจับด้วย พวกลูกน้องสจ.โต้งนะครับ อย่างน้อยเนี่ยมีข้อหาแน่คือ พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะ โดยไม่รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวและยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรอันนี้หนึ่งข้อหาเป็นพื้นฐานแล้วนะครับ นะครับสองยิงเข้าไปในบ้านเขา นะครับพยายามฆ่าคนในบ้านไอ้คนในบ้านยิงออกมามันอาจจะ เป็นพวงอย่างนี้นะครับก็ไปแก้ตัวชี้แจงกันไปอะไรกันไปนะครับผมว่าใจไม่ดีกลุ่มที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะครับใจไม่ดีนะครับ และกลุ่มในบ้าน ใครทำหน้าที่อื่นนะครับใครทำหน้าที่ล็อกประตูไม่ให้สจ.โต้งออกก็อาจจะโดนหมายจับเพิ่มนะครับ อาจจะโดนข้อหา ไอ้ข้อหาร่วมกันฆ่าในที่เกิดเหตุตำรวจจับไปหมดแล้วนะเจ็ดคนนะ แต่คนมารับสาภาพเนี่ยมันเป็นลูกน้องของโกธรทั้งนั้นไงนะครับลูกน้องของโกธร ผมจะไม่พูดมากลึกในรายละเอียดในสำนวนนะครับ ผมก็ สอบถามโทรสอบถามท่านพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีว่า ครั้งแรกยังสำนวนยังไม่ได้โอนมากองปราบนะครับท่านบิ๊กต่ายเนี่ยสั่งให้อ้อเนี่ย บิ๊กอ้อเขารุ่นเดียวกัน ไปคุมสำนวนคดีนี้นะครับอ้อก็ไปคุม แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเปลี่ยนอำนาจพนักงานสอบสวนท่านผบ.สั่งแล้วว่า ให้กองปราบรับผิดชอบ ผบ.ตร.เห็นว่าสื่อมวลชนสนใจก็อาจจะสั่งให้ระดับ ตล.คือท่านพลตำรวจโทอัครเดชมาควบคุมคดีนี้เหมือนคดีที่เขาทำไอ้คดีดีไอคอนอะไรเนี่ยนะครับสั่งระดับตล.มานะครับ หรือถ้าไม่สั่งมาระดับบชก.ก็ บิ๊กก้องก็เอาอยู่นะครับมันไม่ได้คดีใหญ่โตอะไรนะครับไม่ได้คดีใหญ่โตแต่ บังเอิญผู้ก่อเหตุและ ผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอดีตรัฐมนตรีไงนะครับ อดีตรัฐมนตรีนะครับ พวกเจ้าของปืนนะเดือดร้อนครับเจ้าของปืนที่เอาไปให้ไอ้เขาใช้เนี่ยนะฮะ นะครับ ส่วนไอ้ทั้งสองฝ่ายออกมานะครับจะมาชู่พูดช่วยทางโกทรจะพูดช่วยทางสจโต้ง มันไม่ได้เกิด ประโยชน์เพราะมันไม่ได้เข้าสำนวนนะครับ และที่เขาออกมาพูดเนี่ยตำรวจมันรู้หมดแล้วนะครับตำรวจรู้หมดแล้วนะครับ พูดเพื่อ เรื่องมันดังอยู่แล้วผู้ใหญ่สนใจอยู่แล้วนะครับ มันต้องเข้าสำนวนนะครับ เข้าสำนวน พนักงานสอบสวนต้องทำให้ ให้สอดรับกันอธิบายให้อัยการรู้ถ้าพนักงานสอบสวนสั่งฟ้องไป อัยการ เห็นด้วยอัยการก็จะสั่งฟ้องถ้าอัยการไม่เห็นด้วยให้สอบเพิ่มเติมประเด็นโน้นประเด็นนี้อะไรก็ตำรวจก็ต้องทำตามที่อัยการเขาสั่งนะครับ แล้ว หลังจากนั้น ในบัลลังก์เนี่ยเถียงกันให้ตายถ้าศาลไม่จดเนี่ยก็ ไม่นั่นนะครับศาลท่านก็ค้น ท่านก็รู้ข่าวสื่อมวลชนอะไรเป็นอะไรอย่างไงนะครับมาเนี่ยนะครับ มีคนติดคุกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไอ้คนที่ตรวจเขม่าวดินปืนแล้วก็เจอเขม่าวดินปืนเนี่ยนะครับ